สวัสดีค่ะ ฟ้านะคะ พอเข้าไปดูในเว็บเพจก็ได้เห็นผลงานของอาจารย์แล้วรู้สึกว่าเป็นแนวธรรมชาติใสๆรู้สึกถูกใจ ก็เลยสนใจ สถานที่สะอาด อาจารย์ใจดีค่ะ สอนทุกอย่าง จับมือทำ สำหรับใครที่สนใจมองหาคอร์สสักปาก Bonita Brow Academy เป็นหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนใครที่มีสไตล์ชอบสักปากสไตล์ธรรมชาติแบบเกาหลีใสๆละมุนแบบลูกคุณหนู แนะนำที่นี่ค่ะเพราะอาจารย์มีประสบการณ์แล้วก็เชี่ยวชาญทางด้านนี้และยังจบมาจาก
เกาหลี
เกาหลีด้วยค่ะ
ค่ะ
ฟ้าแนะนำที่นี่ค่ะ Bonita Brow and Academy